ลูน่า ลูน่า ลูน่าคะ หนูกินอะไรคะ กินแอปเปิ้ลใช่ไหม นี่แอปเปิ้ลของแม่ไม่ใช่เหรอ แม่กินกันหน่อยนะ อร่อย เอาไปคืน อุ้ย ขี้เหนียว คือพ่อมึงเลยเนาะ กำลังคืน ถือดิ แบ่งแม่หน่อยดิ ขอ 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 ให้แม่ไหม ขอเนี่ย ขออยู่เนี่ย ขอ ขอดิ ขอ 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 ไปคืน อุ้ย ขี้เหนียว ขี้เหนียว โอ้ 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 ขอ ขอ ขอหน่อยค่ะ ขอแอปเปิ้ลหน่อย